สวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เนี่ยพาพี่น้องมากินเนี่ยครับ แกงแคกบ กบ แกงแคกบครับพี่น้องกบเคโรเคโร แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงแคกบครับผม อาหารเมืองนะ แกงแคกบครับ ขาตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยจะแซ่บ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถ่ายตอนกินเด้อถ่ายแต่ตอนเฮ็ดนี่ล่ะ ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายคายยาก แกงแคกุ อาหารเมืองเมืองนะครับผม ครับขาตัวใหญ่ๆเนี่ยเผา เฮ้ยเออเติดเออเติด ไปไปกินน้ำกัน